นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอินทิเกรตโดยการแทนค่าตรีโกณนะครับ ซึ่งเทคนิคในการอินทิเกรตแทนค่าตรีโกณเนี่ยหลักๆผมได้พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้มาลองดูตัวอย่างเลยครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง dx ส่วนด้วยนะครับ ส่วนด้วย x กำลังสอง square root นะครับ square root สี่ บวก x กำลังสองนะครับ นี่อินทิเกรตก้อนนี้นะครับ อินทิเกรตก้อนนี้ อ่ะเราจะเห็นว่านี่ครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ในรูปของตัวเลขบวกกับตัวแปรโอเคครับ มันอยู่ในฟอร์มนี้นะครับ มันอยู่ในฟอร์มนี้ ตัวเลขกำลังสองบวกด้วยตัวแปรกำลังสองซึ่ง a เราคืออะไร a เราคือสอง u เราคืออะไร u เราคือ x แบบนี้เราจะให้อะไรยังจำได้ไหมครับ เราจะให้ เราจะให้ u นะครับ เราจะให้ u ให้ u เท่ากับเท่ากับ a a คือสองโอเคนะครับ u คืออะไรอ่ะอ่ะผมเขียนตรงนี้ดีกว่าครับ แบบนี้เราจะให้ u เนี่ยเท่ากับ a tan theta โอเคนะ แบบนี้นะครับ แบบนี้จะเป็นอย่างนี้ u เราคืออะไร u เราคือ x โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าให้ x เนี่ยเท่ากับ a คือสอง tan theta โอเคนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมันถูกเอาไปใช้อีกนะครับทีนี้ก็จะได้ว่าอะไร ก็จะได้ว่า x กำลังสองดูนะครับ สิ่งที่ผมได้คือผมได้ว่า x กำลังสองก็จะเท่ากับสองกำลังสอง tan theta ก็คือสี่นั่นแหละ โอเคไหมครับทำไมผมต้องหาตัวนี้ออกมาก็ดีครับก็ผมหาไว้รอ ถัดไป สี่บวก x กำลังสองครับ สี่บวก x กำลังสอง สี่บวก x กำลังสองผมก็จะเท่ากับสี่บวกด้วยเท่าไหร่สี่ x กำลังสองมันคือสองกำลังสองนะครับ ตัวนี้ครับสองกำลังสองคือสี่เนาะก็แทนกำลังสองเซตาซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ มันจะเท่ากับ มันจะเท่ากับเอ่อเท่ากับดึงสี่ออกมาตัวนี้เนาะมันก็จะได้หนึ่งบวกด้วยแทนกำลังสองเซตาซึ่งมันก็จะเท่ากับอะไร มันจะเท่ากับ มันจะเท่ากับสี่คูณด้วยหนึ่งบวก tan ครับ เอกลักษณ์หนึ่งบวก tan มันคืออะไรจำได้ไหม มันคือ sec กำลังสองเซตาโอเคนะครับ ตัวนี้ sec กำลังสองซีตาเซตานะ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าผมใส่ square root ลงไปตรงนี้ปื๊ดนี่นะครับ อันนี้ก็ติด square root อย่างนี้ นี่ก็ square root นะครับ เป็นก้อนเดียวกัน อันนี้ก็ square root square root นะครับ สุดท้ายมันก็จะเท่ากับอะไรสอง sec เซตาอย่างเงี้ยโอเคมันจะออกเป็นแบบนี้ อ่าทีนี้ ทีนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าเนี่ยที่เรียกว่าการเปลี่ยนตัวแปร เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาเจอ x กำลังสองเนี่ย เห็นไหมในโจทย์เนี่ย ผมก็จะใส่ตัวนี้ลงไปแทน ก็คือสี่เนาะ เขียนไปเลยนะกันครับ มันคือสี่ สี่ tan เซตาโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ลงไป ถัดไปไปเจอ square root ตัวนี้ผมก็ใส่สอง sec ลงไปคราวนี้ขาด dx dx ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ตัวหน้านี้ dx dx นะครับ ก็จะเท่ากับ diff tan ในเท่าไหร่เนี่ยปัญหาของเรา diff tan มันได้ sec กำลังสอง sec กำลังสองเซตาเนี่ย diff นะครับ diff เทียบตัวแปรเซตาโอเคครับแต่ว่าเวลาเราไปใส่แทนค่าตรงเนี้ยนะครับ d เซตาเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้แทนละโอเคนะครับทุกอย่างพร้อมนะครับตัวนี้ โอเคนะ ทีนี้เราก็จะได้ว่า เพราะฉะนั้นนะครับ integrate dx ตัวเนี้ยผม copy โจทย์มาเลยแล้วกันครับ จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะ integrate dx ตัวนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ ก็จะเท่ากับนะครับ เท่ากับ เท่ากับอะไร เท่ากับ dx เราคืออะไร dx เราคือสอง sec นะครับ ก็ integrate นะครับ integrate ผมก็แค่แทนค่าลงไปนะครับ ก็สองคูณกับ sec กำลังสองเซตานี่คือ dx ถัดไป x กำลังสองครับ x กำลังสองคือสี่ tan เซตาโอเคครับ ถัดไป square root ครับ square root ก็คือสอง sec เซตาโอเคครับเนี่ย สังเกตนะครับ ออกเป็นตรีโกณหมดเลย สุดท้ายตัวนี้ก็จะเท่ากับ integrate มันตัดอะไรได้บ้างครับ ตัวนี้มันจะตัดกันเนาะสองตัดสองตัวนี้ sec ตัด sec ตัวนี้ ก็เหลือ sec เดียวนะครับ ข้างบนเหลือ sec เดียว ข้างบนเหลือ sec เดียวนะครับ <coughs> ตัวนี้ผมยืลืมยกกำลังเนาะ ตัวนี้ผมลืมยกกำลังนะครับ ลืมเขียนยกกำลังกำลังสองนี่ครับ นี่ก็กำลังสองโอเคครับ นี่ก็กำลังสองอ่ะตัดกันปุ๊บข้างบนก็เหลือ sec เซตาตัวนี้ตกเซตาไปนะครับ ตกเซตาไป นี่ก็ d เซตา sec เซตานะครับ ส่วนข้างล่างก็เหลืออะไร ก็เหลือ ก็เหลือเอ่อเศษหนึ่งส่วนสี่ดึงมาข้างนอกเลยนะครับหนึ่งส่วนสี่ดึงออกมานะครับ ข้างล่างก็เหลือ tan tan กำลังสองเซตา d เซตาโอเคนะครับ ตัวนี้ กระบวนการถัดไปครับก็จะ อันนี้หนึ่งส่วนสี่นะครับ อินทิเกรตคราวนี้นะครับตัวนี้ sec เซตากับ tan กำลังสองเซตานี้เราเปลี่ยนตัวแปรได้ไหมนะครับ อินทิเกรตตัวนี้มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม <coughs> รูปแบบนี้เอ่อมันไม่น่าจะอินทิเกรตตัวนี้ออกผมก็เลยลองทำตามตามแบบนี้เลยนะครับ ตามพื้นฐานเลยความรู้พื้นฐาน ก็คือว่า sec อะมันคือส่วนกลับของ cos มันคือส่วนกลับของ cos นะครับ เพราะฉะนั้นตัวบนก็เป็นหนึ่งส่วน cos เขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับหนึ่งส่วน cos นะครับ ข้างบนนะครับเป็นหนึ่งส่วน cos เซตาข้างล่างนะครับ ข้างล่างหนึ่งส่วน tan กำลังสองนะครับ tan กำลังสองมันคืออะไร มันคือ ไซน์กำลังสองเซตาส่วนด้วย cos กำลังสองเซตามันคือก้อนนี้ หารกันอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น d เซตาโอเคนะ ลักษณะนี้นะครับ แค่แปลง สุดท้ายครับ มันตัดกันบางอย่างนะครับ มันตัดกันบางอย่าง มันจะเหลืออะไร มันจะเหลือเท่ากับ นี่ก็เศษหนึ่งส่วนสี่เหมือนเดิม ทีนี้ก็อินทิเกรต ตัดกันนะครับก็จะเหลือ ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งส่วน cos เซตานะครับ กับเศษเป็นส่วนใช่ไหมกับเศษเป็นส่วนตัวนี้จะขึ้นมาข้างบน cos กำลังสองเซตาอันนี้ก็ไซน์กำลังสองเซตา d เซตาครับมันตัดกันปุ๊บมันก็จะเหลือเศษหนึ่งส่วนสี่อินทิเกรต อินทิเกรตอะไรตัวนี้อินทิเกรตเอ่อ cos cos เซตาถูกไหม cos เซตานะครับ ส่วนด้วย ไซน์เซตา cos เซตาส่วนด้วยไซน์กำลังสองเซตา d เซตา โอเคนะครับ <coughs> อ่ะคราวนี้นะครับ มันก็จะเท่ากับอันนี้เขียนเขียนให้ครบหน่อยนะครับ นี่มันคือ cos cos เซตานะครับ ส่วนด้วย ไซน์กำลังสองเซตา d เซตาผมก็ทำวิธีการโดยการเปลี่ยนตัวแปรดูนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ cos เซตาผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น d ไซน์เซตา ตัวนี้ก็จะเป็นไซน์ กำลังสองเซตาโอเคนะครับ diff ไซน์ได้ cos เซตา เปลี่ยนตัวแปรนะครับเปลี่ยนตัวแปรเสร็จปุ๊บอย่าลืม diff ด้วย มันก็จะเกิดการตัดกันขึ้นตัวนี้นะครับ สุดท้ายผมก็ได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วไอเนี้ยก็จะเท่ากับอะไร จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ อะไรครับอินทิเกรต du ส่วนด้วย u ยกกำลังสอง ซึ่งมันคือเศษหนึ่งส่วนสี่ อินทิเกรตอะไรอินทิเกรต อินทิเกรตเลยครับอินทิเกรต u กำลังลบสอง du ซึ่งมันจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วนสี่ u ยกกำลังลบหนึ่งหารด้วยลบหนึ่งแล้วก็บวกด้วยสี่ โอเคไหมครับซึ่ง u คืออะไรนะครับ u คือ sin เซตา โอเคนะครับผมขอขยับตัวนี้นิดนึงนะครับเพื่อเขียนให้มันครบ อ่าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะออกมาขอขึ้นมาเป็นตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันก็เลยเท่ากับนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ข้อนี้ก็เลยเท่ากับ ลบเศษหนึ่งส่วนสี่ u คือ sin เซตาเอาลงมาข้างล่างนะครับ sin เซตา บวกด้วยสี่นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าปัญหาก็คือว่า โจทย์ของเรามันเป็นตัวแปรของ x ทีนี้ไอเนี้ยมันเป็นรูปของ sin โอเคนะครับเราเลยจำเป็นต้องหาค่าว่า sin เซตาคืออะไร ครับการจะหาค่าว่า sin เซตาคืออะไรก็ต้องย้อนกลับไปที่เราตั้งต้นไว้ตั้งแต่แรก x เท่ากับสอง tan เซตาโอเคนะครับตอนนี้ผมจะหา หานะครับว่า sin เซตาคืออะไร ดูนะครับผมก็หา sin เซตา หา sin เซตานะครับ ก็จาก จากดั้งเดิมเลยนะครับ จากอะไร จาก x เท่ากับสอง tan เซตาตัวนี้นะครับ จาก x เท่ากับสอง tan เซตาครับ จาก x x ตัวนี้เท่ากับสอง tan เซตามันก็จะได้ มันก็จะได้ว่า เฮ้ย tan เซตาเนี่ย tan เซตาเนี่ยมันเท่ากับจับย้ายข้างเนาะ x ส่วนสอง ผมก็มาวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก โอ้ มันไม่ฉาก ทำไงดี เขียนเองเลยแล้วกันครับ สามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ นี่เป็นเซตา tan คืออะไรครับ tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดข้ามครับ ข้าม ข้ามเซตาคือ x ข้ามเซตาคือ x ด้านประชิดคือสอง ด้านประชิดมุมเซตาครับ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าไอ้ตรงเนี้ย มันแปลว่าไอ้ตรงเนี้ยเท่ากับอะไร เท่ากับ เอ่อ ตัวนี้กำลังสอง บวกกับไอ้นี่กำลังสอง ถูกไหมครับ ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ มันเท่ากับสี่บวกด้วย x กำลังสอง square root โอเคนะครับ ด้านตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอเนี้ยนะครับ ใช้ตรีโกณมิติออกมา ก็เลยได้ว่าไอ้นี่เท่ากับนี่ ผมก็เลยจับย้ายไว้ด้วยกัน โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เท่ากับ ใช้ตรีโกณมิตินะครับ ไม่ได้มีอะไร ได้สี่บวก x กำลังสอง เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ว่า sin นะครับ ผมก็เลยได้ว่า เพราะฉะนั้น sin เซตาก็เลยเท่ากับ sin คือข้ามฉาก ข้าม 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 หารด้วยฉาก square root สี่บวก x กำลังสอง โอเคนะครับ อ่ะ คราวนี้ครับ เพราะฉะนั้น ไอตัวโจทย์นะครับ ไอตัวโจทย์ ผมก็จับย้ายมาเลย คัดลอกนะครับ ตัวโจทย์ของผมนะครับ อันนี้ก็ที่มันเท่ากับตัวนี้ และเดิม และมันเท่ากับอะไรตัวนี้นะครับ ขอ copy ไปเลยนะครับ จะได้รู้ว่าโอเคเนี่ย แค่ย้อนกลับมาตอบ โอเคนะครับ อ่ะ เท่ากับ โอเค ที่มันเท่ากับตัวเนี้ย ผมก็แค่เปลี่ยน มันก็เลยเท่ากับลบ ลบเศษหนึ่งส่วนสี่คูณอยู่กับ x ส่วนด้วย square root square root อะไรครับ square root สี่บวก x กำลังสอง แล้วก็บวกด้วยสี่ ซึ่งมันคือนะครับ เปลี่ยนหารเป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเนาะ มันก็จะได้เป็น square root อยู่ข้างบน สี่บวก x กำลังสอง และข้างล่างก็หารด้วย สี่เอ็กซ์ แล้วก็อย่าลืมติดลบนะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่ เรียบร้อยครับ โอเคนะครับ เนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าไอเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยนะ อินทิเกรตไปปุ๊บเนี่ย จะได้ตัวนี้ ได้ท่อนนี้ออกมา โอเคนะครับ โดยใช้วิธีการอะไร วิธีการแทนค่าตรีโกณ พอเราแทนค่าตรีโกณเสร็จนะครับ สังเกตนะครับ เราแทนค่าตรีโกณลงไปปุ๊บปุ๊บ มันออกมาจะติดตรีโกณ พอติดตรีโกณปุ๊บ เราเอา เราเอาตัวเนี้ยนะครับ เอาตัวดั้งเดิมของเราเนี่ยมา มาเพื่อหาค่าที่มันติดตรีโกณอยู่ แล้วก็ค่อยตอบ